เอาน้ำมันนี่หยดลงตรงว่าที่พระชายานิลปัทแค่สองสามหยด แล้วเอาผ้าถูให้พิษกระจายเข้าไปทั่วๆ
ว่าที่พระชายาสาวิตรี ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามถูกบั่นทอน และทำให้เจ็บปวดให้ได้มากที่สุด
ระวังอย่าให้น้ำมันโดนมือเขาเด็ดขาดเชียว น้ำมันงูเนี่ย มีพิษร้ายแรงนัก สามารถซึมเข้าสู่ทางผิวหนังและออกฤทธิ์จนถึงตายได้
เจ้าค่ะ
พร้อมแล้ว เริ่มได้
จะไหวไหมเนี่ย
ไหว
เริ่มต่อได้
ว่าที่พระชายา เป็นไงบ้างไหมคะ ไหวไหมเจ้าคะ อดทนเองเจ้าคะ
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อยที่แล้วมาเธอรักฉันหรือเปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอกให้รู้สักทีรักฉันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองข้างเดียว